กลับมาแล้วนะทุกคนหลังจากที่ห่างหายไปนาน ทุกคนยังจำบ่อปลาอันนี้ได้อยู่ไหมวันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงปลาทองใหม่แล้วนะทุกคน ก็คือว่าเราจะย้ายน้องปลาเก่าทั้งหมดเนี่ยไปไว้บ่อข้างๆนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเอามาสำหรับเลี้ยงปลาทอง โดยบ่อที่เราเลี้ยงเนี่ยเราจะเอามาสำหรับขุนปลาทองตัวเล็กๆเลยนะทุกคนที่เราหายไปนานเนี่ยคือไม่ได้จะไม่อัพคลิปแล้วนะทุกคน
ส่วน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีทั้งเคลียร์งานแล้วก็สอบย่อย แล้วก็เรียนค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ยังมีสอบปลายภาคอีก เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปว่าอัปเดตน้องปลาให้ทุกคนได้ดูเลย
คลิป
แต่ช่วงนี้เราปิดเทอมแล้วนะทุกคน เราก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นชดเชยกับที่ไม่ค่อยได้ลงก่อนหน้านี้ไป
ชด
มาต่อกันที่บ่อปลาเราเลยนะทุกคน เราก็ได้ทำการถ่ายน้ำออกเสร็จแล้วเราก็เติมเกลือลงไป จากนั้นเราก็เติมน้ำให้เกือบเต็มเลยนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ได้ทำการพักน้ำโดยการใส่ออกซิเจน
คน
แบบหัวกรองลงไปทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะทุกคนต่อมาเราก็ได้ทำการจับน้องปลาทองจากบ่อใหญ่แล้วก็เลือกเอาแต่ตัวเล็กๆนะใส่ในบ่อนี้เลยเลือกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะทุกคนค่อยไปหาน้องปลาตัวเล็กมาเติมจากตลาดนะ
วัน มา เรา เดี๋ยว
โดยบ่อนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายไว้สำหรับขุนน้องปลาทองตัวเล็กเลยนะทุกคน เราจะให้ทุกคนได้ดูพัฒนาการของเด็กใครที่ชอบคลิปนี้
เด็ก
และอยากติดตามพัฒนาของเจ้าจิ๋ว เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
และ